สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงเที่ยงครับอยู่คอกงัวพ่อวานมื้อนี้เปิดสามชุดนำกันครับแม่ลูกสองโคมแล้วก็แม่สาวหนึ่งโตครับมาเบิ่งที่เด็ดเด้อตัวนี้ที่เด็ดครับโคมแรก สดๆเลยครับลูกช็อกโกแลตครับ แม่งัวลูกแรกแม่สูงเกือบร้อยสี่สิบครับพี่น้องครับ ลูกแดงแดงครับซ้ำปื้อๆเลยโคมนี้พ่อวานเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพันห้าร้อยเด้อแม่สูงเกือบร้อยสี่สิบงัวลูกแรกนี่โอ้งัว ลำโตสวดทรงดีครับเล็บงามอยู่เด้อเล็บงามอยู่พี่เชื่องหลายหูหลายครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย แม่พนโพนครับนมซีเต่าครับ ที่เด็ดอยู่กับลูกเพิ่นเด้อครับเป็นลูกของช็อกโกแลตครับพี่น้องครับ ไว้สีเขาสองเดือนแล้วนี่ นี่อายุสีเขาสองเดือนแล้ว สองหมื่นสามพันห้าร้อยแดงๆเลยครับแดงๆเลย นี่ ไปหาแม่หาแม่ หาแม่ สองหมื่นสามพันห้าร้อยลูกช็อกโกแลตโอ้ย่นแห้งครับลูกสาวครับ ย่นย่นครับลูกสาวครับ งัวลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อ โคมนี่นาเลี้ยงอีหลีครับนาเลี้ยงอีหลีสองหมื่นสามพันห้าร้อย หยุดหยุดหยุดนี่ยืนหยุดหยุดจังสีละอยู่จังสีละนี่ หุ่นน่ะงามหลายพี่น้องแดงจึงครึ่งเลยซ้ำๆเลยครับ เจ้าสามห้าร้อยงัวลูกแรก พุ่นพุ่นพุ่น พุ่น พุ่น แม่สดสดครับแม่สดสด สูงเกือบร้อยสี่สิบครับแม่ เอออยู่นี่ละอีละอยู่นี่ละอยู่ในโฮมนี่ละ อยู่ในโฮมนี่ละนี่เอออยู่ท้านี่ละ เบิ่งครับนาเลี้ยงอยู่เด้อนาเลี้ยงโอ้ยลูกงามแห้งครับให้ลูกดีเติบครับงัวแม่นี่ นมกะซีเต่าอยู่ลูกช็อกโกแลตสีเข้มๆครับ แม่สูงเกือบร้อยสี่สิบแล้วล่ะครับงัวเชื่องนิสัยดีครับ เข้ากับเปลี่ยนไม้ให้แล้วแดงจึงครึ่งลูกก็ใส่เมาอย่างดี นี่เบิ้งครับเบิ้งครับสวดทรงครับสวดทรง เล็บงามทั้งแม่ทั้งลูกเข้มเป็นเข้มครับสีครับ กินนมโชว์เลยวันนี้โอ้เด็ดเด็ด ท่านี้เด็ดเลยครับสุดยอดเลยเศร้าสามหาร้อยสนใจโทรหาพ่อวานเด้อ นี่คืองัวโคมแรกลูกช็อกโกแลตครับ อ้าวสนใจโทรมาเดี๋ยวไปเบิ้ง โคมต่อไปครับเบิ้งโคมที่สองครับวันนี้ครับ เอาชุดที่สองครับเป็นงัวแม่ลูกครับมือนี้ลดราคาสุดๆเอาจนพี่น้องซื้อได้ครับมือนี้ครับผู้ใดท่านผู้นั้นได้เด้อ แม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกเป็นของพริกแดงเปิดไว้เท่าไดครับมือนี่
หมื่นสามพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยแม่โค้งสร้างใหญ่สูงเกือบร้อยสี่สิบคือกันครับ
ต่อกันยากรถ
นี่เหลืออีกนิดเดียวหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยอุ้ยแม่ใหญ่แห้งครับตัวนี้โค้งสร้างได้ครับ ลูกเป็นลูกของพริกแดงครับเป็นลูกสาวพริกแดงครับ นี่เบิ้งครับเป็นลูกสาวของพริกแดงเด้อนี่ เนื้อหนังดีแข้งขาดีสิบสามห้าร้อยอ๋อไผหางัวเลี้ยงครับไผหางัวเลี้ยง แม่ได้ลูกมาแล้วจักตัวพ่อว่าน
ลูกสองลูกสาม
ลูกสองลูกสามนี่หลังงัวเป็นงัวมักเขาจังน้อยครับนี่แต่ว่าหูดีอยู่ หูดีเชื่องดีครับสิบสามห้าร้อย นี่คือชุดที่สองครับสิบสามห้าร้อยลูกเป็นลูกพริกแดงครับ แดงแดงซ้ำๆเลยแดงแดงซ้ำๆเลยครับนี่ เบิ่งครับแดงแดงซ้ำๆ สิบสามห้าร้อยแม่นมสีเต้า แข้งขาดีเบิดครับ นี่คืองัวชุดที่สองเพศดำทั้งแม่ทั้งลูก เพศดำทั้งแม่ทั้งลูกลูกประมาณสองอาทิตย์แล้วครับลูกสองอาทิตย์แล้วลำตัวยาวแห้ง สิบสามห้าร้อยครับอ่ะสนใจโทรด่วนครับ โคมหนึ่งโคมสองหนาเลี้ยงมัดทั้งสองครับยกชุดเลยก็ได้เด้อ เดี๋ยวไปเบิ้ง แม่สาวครับวันนี้ครับแม่สาวแดงๆครับไปเลยครับพี่น้องครับ เอามาเบิ้งชุดที่สามครับชุดที่สามเป็นแม่สาวครับ แม่สาวประมาณบ่ทันพอปีต่อครับ สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนนี่ล่ะ สูงบนสี่ร้อยสามสิบแล้วบ่ หูแห้งเด้อแม่นี่หูแห้งครับเพราะว่านเปิดไว้เท่าใดมื้อนี้ครับ
สองหมื่นสองพันห้า
เท่าใดก็ครับ
ผมหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันห้า
<laughs> หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยครับพี่น้องครับบ่แม่นสองหมื่นเด้อเพราะว่าลงแล้วนี่ <laughs> งัวแม่สาวครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยอ้าวถูกครับถูกถูก นี่งามๆเลยเชื่องๆเลยหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เล็บก็งามเล็บก็งามเนื้อหนังดีครับงัวแม่นี่ ใกล้สิพอปีแล้วครับสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนนี่ละ หมื่นสองห้าร้อยโอ้ถูกแห้งครับ ไผท่านผู้นั้นได้งัวตัวนี้ไปครับหูแห้งครับ ไผมักเล่นน้ำงัวย่านงัวครับแนะนำเด้อให้เอาตัวนี้ไปครับ สิบสองห้าร้อยราคาย่อมเยา หนาเลี้ยงอีหลีเรียบงาม เรียบงามบือเรื่องย่าน เพศสีดำ โอ้หูดีครับแม่นี่หูดี เพศสีดำ เนื้อหนังดีแดงดีครับ สิบสองห้าร้อยครับ แม่สาวชุดที่สาม ชุดสุดท้ายชุดที่สามเด้อ จมูกสีดำครับบ่สีบ่แบงดอก ดังคมจังหน่อยเด้ดังดงจังหน่อยได้งวดตัวนี้ อนาคตไกลๆครับหูแห้ง สิบสองห้าร้อยนี่คืองวดชุดที่สามของพ่อวานสำหรับมือนี้ ใครสนใจ ฝ้าวโทรติดต่อสอบถามคำมาด่วนครับพิกัดบ้านหนองแสงคือเก่าครับที่ตั้งครับ อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ มื้อนี้วันที่เสาสามแล้วพี่น้องเด้อ สนใจฝ่าวโทรด่วนโอ้หูแห้งสิบสองห้าร้อย รอเบิง คลิปทรงโลดครับมื้อนี้ออกแท้แน่นอนบ่อยู่ละตัวนี้ หูหูเชื่องๆแนวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม